เหมือนไอ้คนสั่งชานมไข่มุกแต่ไม่ใส่ชากับไข่มุกนะมึงสั่งทำไมอย่างเงี้ย ผมจะเรียนต่อสถาปัตย์กูว่าจะไม่มีงานทำมากโอ้มีอยู่สบายๆแล้วคุณผู้ชมสถาปัตย์นะ คนต้องการตัวเยอะจะตาย มีอยู่แล้ว ชานมไข่ต้มฮะ ชานมไข่ต้มคิดเมนูนี้ได้ยังไงวะเอ้ยอะไรวะเนี่ยด่านสุดท้ายมันได้นะเนี่ยเมื่อกี้ของแม็กไปรันไปไม่ใช่เหรอวะ อยากได้ด่านนี้วะ เมื่อกี้ของแม็กไม่รันไม่ใช่เหรอทำไมได้ด่านนี้วะ ผมเหมือนว่าเดอะเลดนะ เฮ้ยมันเอาแผ่นอะไรมาตีสังกะสีเหรอ มันเอาสังกะสีมาตีเหรอเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนสังกะสีเลยอ้าวล้มไม้แล้วเหรอวะเร็วเกินเร็วเกินเร็วเกิน เมื่อกี้ใครเอาสังกะสีมาตีผมเมื่อกี้เกือบโดนเลย ดีนะไม่โดน อุ้ยปะโถเอ้ยมีคนเอาของไปก่อน ชานมบัวลอยฮะนี่มันเมนูอะไรกันนะครับเนี่ยคุณผู้ชมไปเอาเมนูมาจากไหนกันเนี่ย เทปกาวไข่มุกฮะคุณผู้ชมจะกินยังไง ถ้าพี่จะได้คอสเพย์จะคอสเพย์อะไรครับคอสเพย์เป็นคิริโตะแล้วกัน จาก Sword Art Online ครับผม ขอเป็นชุดภาคหนึ่งนะ ไม่ก็ชุด Ordinal Scale นะที่เป็น The Movie เฮ้ยมันถือสังกะสีไปตีเคโอไม่เอาหลังคาบ้านใครมาน่ะเฮ้ย นั่นมันเอาไปละมันไปเอาหลังคาบ้านใครมาน่ะถือเป็นแผ่นเลยอะ โห ตีทีแม่งล้มหน้าทิ่มเลยทีเดียวอะอันมันเริ่มเลยคนอื่นเขาใช้อันมีดอันเล็กๆไอ้นี่ถือมัน หลังคาบ้านใครวะน่ะ ตีทีหน้าชาหัวกระเด้งกันหมดแล้วน่ะ เฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิ ไม่อยากโดนหลังคาตี ถือเป็นหลังคาเลยคุณผู้ชมชานมไก่ทอดนะคุณผู้ชมคิดเมนูบ้าอะไรกันครับเนี่ย มันจะไปกินได้ไหมชานมไข่ทอดไก่ทอดเนี่ยไม่ได้ นอกจากยายก็ไม่มีใครสนับสนุนเลยฮะแปลว่ามุกไม่ผ่านนะ ทำไมเสียงล้มไม้มันอยู่แถวนี้ไอ้นี่แม่งเปไม้หมดแมปแล้วมั้งเนี่ย ใครว่าไอ้เคียวเคียวเหรอ ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าครับ แม่งเปไม้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเคียวเคียวมันจะเหลือให้คนอื่นไหมเนี่ย ไอ้ที่ไม้หมดแบบนี้ไอ้เคียวเคียวคนเดียวดูจากทรงแล้ว ไม่น่ามีคนอื่นนะ ดีจ้าน้องโจครับผม ชานมไข่มุกไม่ใส่นมไม่ใส่ชาไม่ใส่ไข่มุกเรากินอะไรฮะแก้วเปล่าแล้วฮะ ไม่ได้ ไอ้พวกนี้รังสรรค์เมนูเพี้ยนๆออกมาเนี่ยผมต้องหัวจะปวดนะฮะไปคิดออกมาได้ยังไงเมนูแบบนี้เนี่ยลองไปสั่งดูถ้าไม่โดนแม่ค้าเขาตบหัวเขาให้มันไลฟ์บอกผมนะ ผมว่าปั่นรอต้องนานแล้วไอ้เครื่องนี้ปั่นช้าจังวะ มันถือสังกะสีมาตีหน้าผมมาว่า ปั่นไฟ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  หาเครื่องปั่นไฟไม่เจอสักเครื่อง ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณล่วงหน้าครับ เหลืออีก3เครื่องช่วยกันปั่นหน่อยนะ ต้องกด skill check โดน300แบบเป๊ะๆไม่น่าระเบิดหรอกผมเล่นมาตั้งนานยังไม่ระเบิดเลย โชว์ตัวลอยอีกค่ะน้องธัญญาใจเย็นก่อนนะฮะ ตัวลอยไม่ได้นะฮะอันนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจะโชว์ด้วยเกมฮะต้องถามเกมเลยฮะเนี่ยต้องถามเกมเลย สังกะสีบ้านริมนะใช่เปล่า ไอ้นี่มาอีกแล้วโอ้โหไปทำบ้านอะไรกันมาเจ็บทั้งตีเลยเนี่ยผมอยู่ตั้งนานยังไม่โดนเลยเลย ชานมแกงเขียวหวานถ้ามันจะไปอร่อยไหมนะ สังฆทานสังกะสีนี่มุกอะไรครับเนี่ย จะไปถวายพระเหรอทำไมอาวุธมันแปลกๆครับใช่ไหมมันบั๊กครับอาวุธมันบั๊กคุณผู้ชมหรือมันก็เอาสังกะสีบ้านใครมาตีเท่านั้นแหละ ผมไปนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้ไปโรงเรียนโอเคครับน้องเบียร์เรนสู้ๆครับผมวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายเจอกันฝันดีครับ <coughs> เฮ้ยเพื่อนเราไปทำบ้านอะไรตรงนั้นน่ะไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน ผมเห็นเหมือนมีคนเดินมานะ ตึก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  ถ้าตีผมโดนล่ะนะ เฮ้ยเรากลับไปซ้ำอีกแล้วถือสังกะสีไปตีหัวใครวะน่ะ ฆาตกรถือ หลังคาบ้านใครไปตีหน้าไม่รู้ เอ้าเคียวเคียวโดนอีกแล้ว ถือกันซะใหญ่เลยตีทีหน้าทิ่มหมดอ่ะอันเริ่มเลย สวัสดีครับเช่นกันเด็กสี่พวกปั่นหัวหน้าห้องอีกแล้วม.5 ก็ยังไปเป็นอีกเอาวะ อาวุธ PNG ไม่ใช่ RPG นะไอ้ PNG นี่มันไฟล์รูปหรือเปล่าฮะ นี่มุกอะไรครับเนี่ย ตัวอะไรเดินมาเมื่อกี้เดเลดครับเดเลดครับวินวอล์ก มาอีกแล้วยินเสียง เราตีผมไม่ค่อยโดนเลยนะเอาแสงกระสีมาตีหน้าผมดิเอามาเนี่ยเอาหลังคาบ้านมาตีหน้าผมดิ เอาหลังคาบ้านมาตีหน้าผม โอ้โอมีของดีซะด้วยนะ โอ้ยโดนอยู่เหรอ เฮ้ยออกมาแล้ว เอาสังกะสีไปกิน Yo yo what's up man เจอท่าหมุนของผมแล้วก็โดดหน้าต่างเข้าไปงงดิจาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมจะไม่ไปนอนก่อนนะครับเพราะพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนฮะสรุปยังไม่ไปนอนใช่ไหมเดี๋ยวฆาตกรเห็นได้ไงก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะข้าวผัดชานมไข่มุกฮะกินได้ท้องเสียขี้แตกกันพอดีคุณผู้ชมนะไม่ได้นะ แมวข้างบ้านผมหนีไวกว่าเปิร์กแมวอีกอะโอ้โหจริงปะเนี่ย ใครแม่งรีบเปิดประตูวะนะ ยังไงก็ต้องฮิวกันก่อนครับไม่ได้ เอาแล้วไง คุณผู้ชม ใครเปิดประตูสี่คนนี้ใครเปิดประตู น้องก้องเราเปิดประตูเหรอ ใครเปิดประตู เราจะ เกมมายกตี้ถ้าเปิดลบรอยหยักสังกะสีจะหายครับงั้นเปิดให้มันเป็นสังกะสีแบบนี้ดีกว่านะฮะเวลาตีจะได้หน้าทิ่มเลย อาวุธมันดูแรงขึ้นแบบพันล้านเปอร์เซ็นต์เว้ย อาวุธมัน วิ่งติด สังกะสีแผ่นใหญ่เหลือเกินตีทีที่หมอบไปหมดตีที่เป็นสายหมอบ สังกะสีมาอีกแล้ว สังกะสีมาอีกแล้ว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  สังกะสีมาอีกแล้วสังกะสีมาอีกแล้วสังกะสีมาอีกแล้วไปช่วยสิไปช่วยไปช่วยไปช่วยเร็ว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 หนู ผมจะออกประตูรอผมจะออกประตูรอไปล่ะ bye bye เจอกันว่าเฮ้ยใครเปิดประตูไม่รู้ใครเปิดประตูไม่รู้ ไอซูมุกิชัวป้าไม่เอาเคียวเคียวโอ ไปเลยไปเลยออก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  อ้าว เฮ้ยสังกะสีเหรอ ผีสังกะสีล้มหน้าประตู POKO ใช่ไหม สังกะสีในบ้านเพื่อนสงสัยฆาตกรว่างแล้วสังกะสีมาเป็นอาวุธน่าจะอย่างนั้นนะครับ ทำไมวันนี้ไม่บินนะวันนี้ไม่มีปีก ผมจะรออยู่หน้าประตูนะ มาส่องผมทำไมแล้วมาแล้วลูก เฮ้ยสังกะสี เฮ้ย be careful man be careful be careful be careful man อ้าวเราต้องกล้องคนเดียวเราต้องกล้องคนเดียวโซโล่ชายเดียวไปเลยแบบนี้ เฮ้ยออกสี่ว่ะสวย จีจีก่อนเดี๋ยวฆาตกรเสียใจ โอ้ฆาตกรออกไปแล้ว พิมพ์ไม่ทันยอดมนุษย์แมว สู้ๆฮะ ผีสังกะสีของจริงของจริงของจริง เดี๋ยวผมกด3.5ให้นะครับ ตอนผมมีเงินนะครับพี่ขอบคุณน้องไมเคิลทีวีนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยสนับสนุนช่องนะครับขอบคุณครับผม
Staying in tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying, babe, wanna meet up? I'm in the club, but I'm done now. Can I come up? Yeah. Saying, of course you can come by. I don't know why, but you sound shy. Oh, you're alright. Yeah. Oh, you're alright.